ดู โอ้โห เนี่ยมันไปพันผักบุ้งหมดเลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะพา ทุกท่านนะครับมาปักเบ็ดนะครับผม อีกหนึ่งคลิปนะครับก็พอดีว่าช่วงนี้นะครับ ก็พอมีเวลานิดหน่อยนะครับผมก็เลยจะลองมา ปักเบ็ดดูนะครับก็สภาพหมายของเราวันนี้นะครับก็เป็นหมายคลองนะครับคลองส่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็ เบ็ดก็เอามาทั้งหมดนะครับประมาณ50หลังนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเขียดมีไม่เยอะนะครับเดี๋ยวต้อง จับไปด้วยแล้วก็เกี่ยวไปด้วยนะครับ ก็แถวบ้านผมนะครับน้ำยังไม่ท่วมนานะครับ ก็น่าจะประมาณอีกสัก2 เดือนได้นะครับแต่ว่าที่อื่นนะครับก็น้ำท่วมนากันแล้วนะครับ ของที่บ้านผมเนี่ยน้ำยังไม่ท่วมนาเลยครับก็ต้องอาศัยปัก ตามในคันคลองนะครับแล้วก็ในหนองต่างๆนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวลองไปลุ้นติดตามชมพร้อมกันนะครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยสักกี่แต้มนะครับอย่าลืมนะครับนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคครับไป ลุยเลยครับ ก็คลองพื้นที่คลองมันก็จะลาดชันหน่อยนะครับถ้าฝนตกเนี่ยคือลงลำบากมากเลยนะครับน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้น้ำมาเยอะแล้วนะครับแต่ยังไม่ท่วมทุ่งนะครับยังไม่เข้านานะครับ ก็เดี๋ยวต้องคอยเดินดูนะครับว่าทิศทางของน้ำมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับถ้าขึ้นเราก็ ต้องขยับ คันขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขียดมันจะจมน้ำนะครับผม เขียดจมน้ำมันก็จะตายปลามันก็จะไม่กินนะครับ นะครับเบ็ดผมแล้วครับผมก็ว่าอยู่รอบที่มาเก็บหาไม่เจอ ที่แท้เนี่ยครับมันจมอยู่ในน้ำนะครับผมไม่รู้ว่าปลาหรือว่าตัวเฮียมันดึงไปติดผักบุ้งนะครับเนี่ยครับ ดีครับนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับมันดึงลงไปติด ป่านะเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับที่ผมบอกครับน้ำมันขึ้น พอปลามันดึงลงไปปุ๊บก็ หาคันเบ็ดไม่เจอนะครับ โอ้โหนี่ประมาณ อันนี้น่าจะประมาณ3 วันได้แล้วนะครับคันนี้ครับ ดีครับลงมาปักจุดเดิมมองเห็น ไม่รู้ตัวอะไรนะครับไม่รู้ว่าปลาหรือตัวเฮียนะครับ มันเป็นป่าผักบุ้งนะครับ ปัญหาก็คือ มันจะไม่เหมือนหมายในนานะครับถ้าหมายในนามันเป็นต้นข้าวนะครับผม เวลาปลามันกินแล้วดึงไปมันก็ไม่ค่อยติดนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเอาคันเดิมเลยนะครับ <laughs> เอาคันเดิมนี่แหละ ปักไว้ อันนี้พอปลามันกินแล้วมัน ดึงไปพันกับเนี่ยครับพวกผักบุ้งพวกผัก อย่างเงี้ยโอกาสได้ตัวมันก็ น้อยนะครับโอกาสหลุดมันก็จะมีเยอะนะครับ โอเคก็เอาคันนี้ครับผมปักไว้เลย โอเคครับ หมาน <laughs> ดีมาปักจุดเดิมครับผมได้คันเบ็ดคืนมานะ วันนั้นฝนมันตกนะครับแล้วก็น้ำมันฝนมันตกแล้วก็น้ำมันขึ้นเยอะ คันเบ็ดมันก็เลยจมน้ำผมมาเก็บเบ็ดก็มองไม่เห็นนะครับ นี่ก็รอยผมถางไปบ้างแล้วนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับก็หยุดไปประมาณ2 วันหรือ3 วันเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าปลา ยังจะกินอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีน้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลต่อการกินของปลานะครับนานะครับก็ ต้องทำใจนะครับผมหากินกับธรรมชาติก็ต้องลุ้นเอานะครับ ไหนปลากินก็โชคดีไปครับผม ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:41 นาทีนะครับผมก็เกี่ยวเบ็ดเสร็จแล้วนะครับประมาณ นับเบ็ดดูแล้วนะครับประมาณ28คันนะครับผมเพราะว่าเหยื่อหมดนะครับก็เดี๋ยวจะต้องรอตอนมืดนะครับแล้วก็ออกมา ดูเบ็ดแล้วก็จับเขียดไปพลางๆนะครับผม <laughs> โอเคครับก็เนี่ยครับให้ดูสภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับยังไม่มืดเลยนะครับ แจ้งอยู่เลยนะครับทุกคนครับนี่ครับผม นะครับจะ1 ทุ่มแล้วนะครับยังแจ้งอยู่เลยนะครับก็ผมเดินมาดูนะครับก็หนึ่งก็คือว่า น้ำมันลงนะครับ ก็ปักไม่ถึงชั่วโมงนะครับน้ำลงจนเขียดลอยแล้วครับผมก็มาเดินดูเพื่อที่จะขยับคันเบ็ดให้มันลงไปก็มาเจอหลังนี้นะครับก็มีร่องรอยของการกินนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับเนี่ยครับผมนี่ครับ ไปติดผักนะครับผมไม่อยู่ นี่โอ้เสียดายครับแค่แป๊บเดียวเองนะครับเนี่ย ทุกคนครับแล้วเหยื่อก็ไม่มีแล้วด้วยนะครับ <laughs> เหยื่อก็ไม่มี เหยื่อหมด เซ็งเลย กินไปแล้วคันหนึ่งนะครับแต่ไม่อยู่นะครับติดผักนะครับขนาดผมเอาไอ้มีดตะขอมา ฟันกิ่ง หญ้ากิ่งผักบุ้งกิ่งอะไรไปแล้วนะครับมันก็ยังจะ ดึงเข้าไปติดอีกนะครับ แล้วก็ตรงท่อตรงนู้นนะครับตรงรถที่ผมจอดไว้อะอันนั้นก็มีร่องรอยของการกินนะครับอันนั้นไวเลยครับแป๊บเดียวเองพอเกี่ยวแล้วก็ ผมเกี่ยวคันนั้นเสร็จปุ๊บเดินมาเกี่ยวอีก2คันนะครับพอเดินย้อนกลับไปมันกินแล้วนะครับ ก็คือดึงหัวทิ่มเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่าไม่อยู่นะครับไม่ได้ตัวเหมือนกันโอเคครับก็เดี๋ยวเดินดูเบ็ดแล้วก็ ขยับเบ็ดลงนะครับเพราะว่าน้ำมันลงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอาใจไม่ถูกเลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวตอนประมาณ2 ทุ่มเดี๋ยว ออกมาดูเบ็ดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่ครับทุกคนครับมันน่าจะไม่สบายนะครับนกกระยางตัวนี้นะครับ วันนี้เขียดก็หายากนะครับ <laughs> เพิ่งจะได้ 3-4 ตัวเองครับฝนไม่ตกนะครับหายากมากเลยนะครับผม แล้วก็มาเจอนี่ครับเนี่ยน้องเขายืนชิวๆอยู่นะครับผม นั่งเกาะชิวๆน่าจะไม่สบายนะครับดูนี่ <laughs> ตัวนี้ โอเคครับผมแล้วก็อากาศมันเย็นด้วยนะครับลมพัดเย็นออกหนาวเลยครับผมนี้ เขียดก็ไม่ออกเลยนะครับ ครับผมทุกคนครับมาดูหลังนี้นะครับผมหลังนี้มีผลงานนะครับ อุ้ย ครับผมดู โอ้โห อู้ไซส์สวยครับผม ไซส์ดีเลยครับ อู้ ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี ไซส์ดีไซส์ดีขึ้นมาเลย โอ้ย ไซส์ดีครับผมตัวนี้ <laughs> โอ้โห ไซส์ดีไซส์ดี พอเห็นตัวแล้วก็คือ ต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับผม เห็นตัวแล้วเอาขึ้นมาก่อนนะครับเล่นมากไม่ได้ครับตัวนี้ โอ้ โหตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวยครับผมมานะครับก็ ประมาณ6 ขีดครับได้อยู่ ครึ่งโล6 ขีดนะครับ คันนวบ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 เลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3:57 น.แล้วนะครับผม นี่ครับผม 3:57 น.นะครับ ก็ ดูเบ็ดเป็น รอบสุดท้ายนะครับผมกำลังจะเข้าบ้านนะครับ กำลังจะเข้าบ้านก็เลย มาดูเบ็ดรอบสุดท้าย ปลากินไปแค่ คันเดียวเองนะครับผมปลากินเบ็ดไปแค่คันเดียวเอง แล้วก็ ไม่ได้ตัวด้วยนะครับ ผมก็เกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้เพราะว่า น้ำมันลงไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ น้ำลงจนแบบ ผมก็ ไปได้เขียดมาอีกประมาณสัก30 ตัวได้นะครับเขียดมันก็หายากนะครับมันอยู่ในนานะครับเพราะว่าฝนมันไม่ตก พอฝนไม่ตกปุ๊บเนี่ยเขียดมันก็อยู่ในนาข้าวเราก็ลงไปจับไม่ได้นะครับไปย่ำข้าวเขา บนถนนเนี่ย น้อยมากเลยนะครับ มี ตัวพอเราจอดรถปุ๊บ โดดเข้าหญ้าหมดเลยนะครับโดดเข้าป่าเข้าหญ้าหมดเลยมันเปลียวนะครับผมเพราะว่าฝนมันไม่ได้ลงฝนไม่ตกนะฮะ ดินมันแห้งนะครับ กว่าจะได้นะครับผมหายากครับ ก็ เดินดูมาก็กะจะเข้าบ้านแล้วครับผม กะจะเข้าบ้านแล้วก็เลย ลองมาดูเปลี่ยนเหยื่อดูอีกรอบหนึ่งขยับเบ็ดลงด้วยนะครับเพราะน้ำมันลง นะครับผม ก็โอเคครับตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มเลยครับผม โอ้ไซส์นี้ หายากนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับผม6 ขีดครับแน่นอนครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวก็ลงถุงครับผม ลงถุงไปลงถุงครับ ไม่ยอมลงไม่ยอมลง ลงถุงครับลงถุง ก็คุ้มนะครับผมจริงๆก็ได้ไซส์นี้ประมาณสัก3 ตัวนี่ก็ หล่อเลยนะครับ ติดมุมปากนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าถ้ามาช้ากว่านี้หน่อยก็อาจจะ หลุดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ปลามันก็ดิ้นทั้งคืน แต่ตัวใหญ่มันไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะครับผม ก็จะกดคันยวบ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  โอเคครับ1แต้มสวยๆครับผมก็เดี๋ยวเหลือเบ็ดอีกประมาณ 5-6 คันนะครับเดี๋ยวไปเดินดูครับแล้วก็หมดนี้ก็เดี๋ยวเข้าบ้านครับ แล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้ามืดเลยนะครับผม ครับทุกคนครับผมก็นี่นะครับผลงานของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ1แต้มนะครับผมก็เป็นปลาช่อนนะครับไซส์ตัวนี้ลองชั่งดูแล้วนะครับ6ขีดพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับผมคืนนี้ก็นอนอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ <laughs> 1แต้มครับผมสวยๆครับ6ขีดโอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าไป ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีแต้มมีผลงาน ให้นาๆได้รับชมกันอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับคืนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผมทุกคนครับก็ ออกมา ดูเบ็ดนะครับรอบเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลา 4:50 น.นะครับผม ก็เมื่อกี้ไปดูแล้วนะครับตรงนู้นอยู่ 2-3 คันนะครับผลปรากฏว่าก็มีร่องรอยของการกินนะครับผมแต่ว่าไม่อยู่นะครับมาดูคันนี้นะครับผมคันนี้ก็กินคันเกือบจมน้ำนะครับ โอ้โห ลื่นครับผมนะครับ นี่ครับผม โอ้โห ตลิ่งมันชันนะครับผม นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมตัวนี้ น่าจะ กินนานแล้วนะครับมันกินแล้วมันไปพันกับผักบุ้งนะครับเรียบร้อยครับ เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับก็หนึ่งแต้มครับผม หลังนี้นะครับหลังนี้ก็ มีร่องรอยของการกินนะครับนี่ครับผมดึงคันแทบจะจมน้ำเลยนะครับนี่ แต่ก็คือไปติดหญ้าอีกแล้วนะครับนี่ครับผม ไปติดหญ้าทางด้านล่างครับเรียบร้อยครับผมอดกินครับ <laughs> เนี่ยครับผมเรียบร้อยไม่อยู่นะครับผมไปติดกับหญ้านะครับ ไปเดี๋ยวดูคันข้างหน้านะครับผม ก็จะบอกว่าพอตอนกลางคืนนะครับผม เขา ก็ไม่ปล่อยน้ำนะครับ เขียดก็ น้ำก็ท่วมเขียดนะครับ <laughs> เขาปิดประตูนะครับผมประตูน้ำนะน้ำก็เลยก็ท่วมเขียดเนี่ยครับเขียดจมน้ำหมดเลย นะครับผมเขียดจมน้ำ เขียดจมน้ำหมดเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวเนี่ยดูข้างหน้านี้อีก คันหนึ่งครับ กินอยู่2ตัวนะครับผม ได้ตัวหนึ่ง นะครับ กินสองคันได้ตัว อ้าวนี่มีผลงาน นู่นฝั่งนู้นก็เป็นนู่นนะอาจจะมองไม่เห็นนะ ฝั่งนี้มีผลงานนะครับนะครับ จะดูผลงาน จะดูปลาตัวปลาที่กินนะครับ นี่ครับ ผลงานตัวปลาที่กินนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ปลาอยู่นี่ครับ เนี่ยมันไปพันผักบุ้งหมดเลย นี่เนี่ย ดูตัวมันครับผม มันดิ้นทั้งคืนนี้ครับ มันก็หลุด สะบัดหลุดหมด นี่ครับผมมากับผักบุ้งเลยครับผมให้เราไปผักไปแกงด้วยนะครับ โอเคครับผม ก็อีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็ เหลือเบ็ดอยู่อีกแค่ฝั่งตรงข้ามอีกแค่ประมาณ 3-4 คันเองครับผมน่าจะไม่ได้ตัวแล้วนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไป ดูปลาคันเบ็ดที่เหลือนะครับ ครับผมมาดู คันนี้นะครับผมก็ มีผลงานนะครับมีผลงานมีผลงาน มีผลงานครับผม นี่นะครับ ตัวดีด้วยนะครับ ตัวนี้ น่าจะมี6 ขีดนะครับผมเอ้ยอาจจะมีครึ่งโลได้นะครับ นี่ครับอันนั้นนะครับ นี่แต่มันปัญหาคือมันติดผักบุ้งนะครับผม พอมันติดผักนี่ก็คือเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยเสียชีวิตหมดเลย <laughs> พอมันติดผักบุ้งนะครับเนี่ยครับ ตัวดีด้วยนะครับเนี่ย4 ขีดได้ครับผมตัวนี้ นี่ครับผม4 ขีดได้ทุกคนครับ หมุนติ้วเลย มันไปติดผักบุ้งนะครับผมเนี่ย คือหมายมันรกนะครับ ขนาดผม ถางแล้วนะครับเอามีดตะขอ ถางผักไปแล้วนะครับ พอปลามันดึงพอปลามันกินปุ๊บมันก็ ดึงเข้าป่านะครับเพราะมันมีเวลา ทั้งคืนนะครับผมนี่ครับผมตัวนี้ ก็โอเคนะครับผมก็แต้มที่3แต้มที่3ของเรานะครับอันนี้ แต้มที่3ของเรา แต่ว่า เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไซส์สวยอยู่นะครับผมตัวนี้ สรุปผลงานของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่ทั้งหมด4แต้มนะครับผมนี่นะครับเป็นปลาช่อนล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมีไซส์6ขีดนะครับผมอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นไซส์เล็กนะครับประมาณ3ขีด2ขีดอีก3ตัวนะครับผมก็ตาย2ตัวนะครับเสียดายนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ